สองดอกจ้า สองดอกเห็ดผึ้งเขาจ้าแดงขาลายจ้ะพี่น้องอุ้ยขา บดดินจ้ะอุ้ยเป็นเงาเลยจ้า อือแค่นี้นี่ได้ไว้จ้ะ งามคักจ้ะ อือเถอะเลยเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะวันนี้พาพี่น้องเขาป่าจ้าพิกัดป่าลางบ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอพุนทลีจังหวัดอุบลราชธานีจ้า หลังจากเมื่อวานเฮาบ่ได้พอกันเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าเฮาทับบุญเลี้ยงพระเนาะพ่อปะมีเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็มาหาเฮ็ดนำกันจ้าพี่น้องไปจ้าลุ้นกับสาวอยู่บ้าวในเบิ่งจ้าพี่น้องมื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับ อ๋อลุ้นเบิ่งครับพี่น้องสิมีเห็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้
ระโงกขาวจ้า เห็ดผึ้งเขาจ้า ก่อแดงจ้า อีกจุ่มจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า อ้าวพี่น้องพอแล้วจ้า ระโงกขาวจ้า พ่นนี่สามดอกจ้ะ บ้านแม่ป้าเมฝนตกอีกแล้วจ้ะ เข้าสู่ฤดูฝน เต็มโต ผึ้งเขาจ้า พี่อีกดอกนึง สองดอกจ้า ระโงกเหลืองจ้ะ อู้ยอยู่เลิกแห้ง ปาดดอกนี่พี่น้อง ซ้ำระโงกขาวเลย ไงค่ะ ระโงกขาวจ้า สองดอก อากาศก็ครึมๆจ้าพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งแล้วก็เป็นตาฝนตกอยู่จ้า ระโงกขาวจ้า อยู่หลีขนาด ผึ้งขาลายจ้า ขาลายเลือด สามดอก ขาลายเลือดอีกจ้า ขาลายเลือดจ้าอุ้ยดอกนี่ อืมดอกนี้คือเป็นจังสิ เห็ดผึ้งเขาจ้า แซ่บเด้อจ้าพี่น้องเห็ดสนิทนี่หวานดีจ้ะ แดงขาลายจ้ะพี่น้องอุ้ยขา งามเฮงจ้ะ พี่ถ้าพี่อีก ดอกจ้า จุ่มนี่สามดอกจ้ะ ออกใหญ่ๆกันเนาะ
แม่นครับ
มาจ้ะพี่น้องพอแล้วจ้า บดดินจ้ะอุ้ยเป็นเงาเลยจ้า
งามเนาะ
งามแห้งจ้ะ
ดอกหน่อยก็ยังมีเด้อ
มึงนี่มึงนี่มึงนี่เงานี่
หลายหลุนเนาะ
จ้ะ อือแค่นี้นี่ได้ไว้จ้ะ โอ้งามแห้งพี่อีก แข็งดีอยู่จ้ะแต่ถือฝน อืม โอเค ทำปฏิมาสองมือเนาะมาอันนี้เนาะ
แม่นครับ
อือมึงเนี่ยจ้า ทั้งหลังอีกเด้อ มึงจ้ะพี่น้องงามคักจ้ะ อือ จักดอกแล้วนี่อ้าย
จุ่มหนึ่งละ <laughs>
<laughs> นี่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 อันนี้ก่อน นี่ อีกจ้า เป็นจังไดกัน ละโงกขาวจ้า บานหนึ่ง
มีจูมเพิ่นบ่แม่ปะมิ
มีมีมีเห็นอยู่พี่จูมทั้งพี่ นี่จ้าจูม ละโงกขาวจ้า ระโงกขาวจ้า จูมหนึ่ง บานจนเปื่อยพอปะมีเอ้ยเฮาบ่ได้มาสองมื้อนี่แต่เสียดายแฮะงามๆจ้า บดดินจ้า พี่ดอกสองดอก ดอกนี้บ่ได้ พี่ดอกนึง
อากาศก็ครึ้มเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
มืดตึบเลยครับเพิ่นหาเห็ดบดดินครับพี่น้อง
เข้ากันปานยังนั่น
เบิ่งครับสีเพิ่นก็ใบตองครับพี่น้อง
ช่วงเช้าก็มีฝนเนาะ
แม่นครับ
ดอกนี้เมื่อย นอนทาเลยพี่ดอกสวยจ้ะ เบิ่งแม่จ้ะพี่น้อง งามแฮงจ้ะ โอ้ยดอกน้อยนี่บ่ได้เปื่อย อีกดอกจ้า ได้บ่ดอกบ่ได้ พี่ข้างพี่อีก บดดินจ้าบางเทื่อก็ไปไกลกันเนาะพ่อปอมีเนาะ
ครับ
ก็เก็บเลยเด้อจ้ะ ดอกนี้ได้บ่ ได้อยู่ สองดอกจ้า พอเป็นจุ่มด้วยจ้าพี่น้องบัดนี้ ยังสวยอยู่จ้ะ อี ขันแม่นี่เห็นแล้วจ้ะ แข็งดีอยู่จ้า นี่ตั้งพี่ หัวเพิ่นถือฝน พี่ดอกนี้งาม เฮ้ย ใหญ่ดีแฮงจ้ะพี่น้อง สองดอกจ้า สะสมกันไปจ้ะพี่น้อง สะสมกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เต็มตาเองจ้ะนี่ดอกนึง มันนี้เฮ็ดละโงกบ่บ่พอปานใดเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ ได้บ่น้อ มาสีบ่คือแท้
บ่ได้พี่เอาดอกพี่ นี่ดอกสิได้มันต้องแนวนี้ มื้อนี้แม่ปามีสิเอาไปนึ่งจ้ะพี่น้องเฮ็ดแจ่วส้มโอ้ย อีกดอกจ้า
พี่เฮ็ดหยังทางนี้แม่ปะมิ
เฮ็ดเพิ่งเขาจ้า
มันเป็นเหลืองๆ
เฮ็ดเพิ่งเขานี่แซ่บจ้ะ แซ่บทุกชนิดละจ้ะเฮ็ดขึ้นอยู่กับผู้มัก นะคือจังสีแจ้งๆออกเลยจ้ะพี่น้อง บางหันมืดตึ๊บ พี่น้องบางคนเพิ่นก็มักดอกใหญ่จ้ะ ยำเต็มปากเต็มคำดีจ้ะ จุ่มนี่สวยๆจ้ะ โอ้ยมาบ่ทันตอนจุ่ม เอาตอนบานก็เอาจ้ะ
ยังหอมคือเก่าแล้วแม่ปะมิ
หอม ไข่หนึ่งจ้า ละโงกขาว เอาจิกเบิ่งนั่นแม่นอีหลี พี่อีกแล้วนะ แต่ว่าบานก็มีเกิดใหม่อยู่จ้ะพี่น้องจักว่าจั่งใดเกิดบ่พร้อมกัน ดอกจ้า
คุณแม่ป้ามีเฮ็ดละโงก เห็นแต่ไกลๆเลย
อุ้ยน่ะ สวดเธอเลอจ้า
คุณครับพี่น้อง
อุ้ยคือบ่หลายๆแน่เนาะ
โอ้ขึ้นเอาก้อนนี่
อุ้ยเหลือไว้ให้สองดอกเนาะ
คุณครับสองดอกข้างในครับพี่น้อง นี่
เหลือเลยเลยจ้ะพี่น้อง
เห็นแต่ไกลเนาะ
แม่นจ้ะ
เหยียดขาสูงขนาด
โอ้ย สูงยาวอาดลาด มือ
ขย้อนเรือเนาะ
เครื่องไม้บรรทัดอยู่ดอกนี่ เพิ่งเขาจ้า ขาน้องยุ่งจ้ะ
ฝนก็ตกแล้วเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้า
ได้เวลากลับบ้านครับพี่น้อง
มื้อนี้ใส่ตาใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง ก็สิเป็นเห็ดดอกบานแน่เนาะ
ครับผม
บางดอกก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าแยกกันไปจ้ะเบิ่งผลงานโดยรวมเด้อจ้า
ผลงานของเราก็สิเป็นเห็ดระโงกขาวเนาะ
จ้ะ
เห็ดระโงกขาวนี่ได้หลายกว่าระโงกเหลืองอยู่ครับระโงกเหลืองนี่ได้สองดอกเนาะ
แม่นจ้ะมื้อนี้ก็ได้เห็ดผึ้งแดงขาลายจ้ะพี่น้องได้เห็ดกอได้เห็ดบดดินได้เห็ดผึ้งเขาจ้ะ ผลงานของเฮาเนาะ
เห็ด เห็ดบดดินนี่ก็เก็บสะสมได้หลายเติบเนาะ
แม่นจ้ะดอกใหญ่ดอกน้อยเนาะ
ครับผมก็มีเห็ดผึ้งแดงขาลายแหละครับได้แต่ว่าก็บ่หลายเนาะ
จ้า
หลายที่สุดก็สิเป็นเห็ดบดดินครับพี่น้องมื้อนี้ ระโงกแม่ครับ ผึ้งเขาแน่เนาะ
ก็กอแดงเนาะ
ครับผมกอแดงได้ สองสามดอกเนาะ
จ้า
ดอกจูมสองดอกบานดอกหนึ่งครับพี่น้อง ครับผมมื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดรวมๆทั่วไปครับพี่น้องได้อย่างละเล็กละน้อยเนาะ
แม่นจ้า
ระโงกนี่ก็บ่เห็นเป็นหมู่ครับพี่น้อง
ก็ออกมาหลายมือแล้วเนาะ
แม่นครับ
จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ พาพี่น้องเข้าป่าหลังจากหยุดมือนึงจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปส่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า